ตัดแต่เช้าครับ ใกล้สิพักเที่ยงแล้ว ตัดแบบมืออาชีพ
หมดแห้งแล้วจ้ะพี่
เบิดแห้งแล้วว่าซั่น
นี่แล้ว
นะครับ ตัดเลี้ยงไว้ หญ้างามครับ คนแบกกับแบก ครับ ตัดตั้งแต่หันมานี่นี่เป็นร่องที่หก ครับหญ้าสวยหญ้างามนรกจักรพรรดิ พี่น้องติดตามได้ทั้งช่อง YouTube อำนวยการเกษตรครับ ได้พ้อกันเกี่ยวกับเรื่องหญ้า อันนี้อายุเจ็ดสิบห้ามือตัดนะครับ คุณค่าอาหารโปรตีนนาชีบ่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีนครับ ผู้ที่เอาหญ้าไปให้งัว ได้กินก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับ ตัดว่างไว้เหลือถาแบก ขึ้นนะครับ แตกกองงาม ทุกมือจังสี่เป็นประจำครับ ให้น้ำให้ปุ๋ย สารปรับปรุงดิน นะครับ แล้วมันก็สิงาม ครับ แตกกอดีครับ มองปลูกห้างก็นี่นะครับเขาก็สลับกันไป สมมติเลือกคือแตกกอดีนะครับ แตกกอดีลำต้นงามครับ